สวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
หรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้นที
โดนโกงทุกที แอดมินต้นที
พีเจ็ดเพจรับซื้อขายรหัสเกม
พีเจ็ด
RoV ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบบาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
ห้าสิบบาทเป็นต้นไป
ไอ ดี เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป สวัสดีพี่ลุงคนเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Florentino กันนั่นเองนะครับผมก็คือว่าวันนี้อยากลองมาเล่น Florentino ป่ากันบ้างนะฮะว่าจะเป็นยังไงอันดับแรกพุ่งสี่ทีก่อนนะครับจังหวะนี้เออพุ่งสี่ทีเขาเรียกว่าเก็บสี่ดอกนั่นเองนะฮะเขาเรียกกันใช่ไหมเออผมจะบอกเลยว่า Florentino เป็นตัวที่ฟาร์มเร็วมากนะเออผมจะบอกว่าฟาร์มเร็วยังไงดูนะดูนะ ดูนะดูนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟาร์มจบสามกองแรกเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะถ้าเราไม่เดินพลาดเราจะฟาร์มเร็วกว่านี้อีกนะ แล้วเราเดินพลาด โอ้ เสร็จห้าสิบหกวิ <laughs> โคตรไวนั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราเตรียมแท็กกลางเหมือนป่าตัวอื่นนะเออแต่ว่าเราจะมาเล่นให้ดูนะครับว่า Florentino ป่าเนี่ยมันยังเล่นได้ไหมแต่ปกติเข้าไปเลนดีกว่านะครับเพราะว่า เอามาเล่นเอาไปเล่นเลนอ่ะมันกดได้ทุกตัวอยู่แล้วจริงๆมันก็เล่นป่าได้แต่ว่ามันจะขาด spell flicker ไปอะไรอย่างงี้ไงมันจะเข้า fight ยากนะแต่ว่าถ้าเล่นเป็นป่ามันจะได้ fight บ่อยแล้วจังหวะนี้รอสี่ก่อนเดี๋ยวเราจะนัวแน่นอน อ่าแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อแล้วจังหวะนี้ ulti เข้าไปไม่โดนใครเลยแล้วปาโดนกิลเดอร์แล้วก็ลำลำมั่วลำซั่วแล้วก็ยังไงแล้วเทวยิงยิง ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม <laughs> ตามนั้นแหละฮะ <laughs> แม่งเอ้ยเข้าพลาดนะเมื่อกี้อเลเตอร์มัน อันนี้แล้วอ่ะแบบว่าเขาเรียกว่า มัน stun แล้ววะแต่แต่ stun มันหลุดก่อนไงกะพลาดกะพลาด ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอะตอนนี้เรายังลำแบบว่ายังไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่นะ โอเคโอเค ยังไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่ แต่พอเราเริ่มลำไปเรื่อยเราจะเริ่มพิ้วนะฮะหรือเปล่า ปุ๊บโอเคโอเควิธีการลำผมก็มันมีคนสอนเยอะนะฮะสำหรับ Florentino เอาเป็นว่าผมไม่สอนแล้วกัน แต่ผมลำแบบปล่อยมือนะ เออเอาแค่นี้ดีกว่า ถ้าผู้ชมเล่นฟลอเรนก็น่าจะรู้ผมลำแบบปล่อยมือ พอลำแบบปล่อยมือแล้วเราจะ ยืนนิ่งๆ <laughs> ถ้าลำไม่แม่นเราจะยืนนิ่งๆเลยเออมันยังไงมันยังไง ฟึบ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  โอเคครับแทงลมคมกริบ แทงลมคมกริบครับท่านผู้ชม มาเหมือนจังหวะนี้เราจะได้ไฟอีกแล้วว่ะเหมือนจังหวะนี้จะได้แล้วซุปไถสอง แล้วยังไง แล้วยังไงแล้วก็อันตี ไปเลย ตันเหรอ เออ <laughs> เราก็มั่วไปเรื่อยอะเมื่อกี้ กดมั่วซั่วแต่แต่ได้ double kill โอเค โอเคฮะเอามังกรเหรอ อย่าเพิ่งใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนั่นเองนะครับผม อ่าเอ้ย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  อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ฟาร์มตัวนี้ก่อนโอเคเนี่ยมันฟาร์มเร็วมากอ่า มาดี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  มาดีมาดีมาดีเอ้ย มาดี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 มาเอ้ย มาดีมาดีเอ้ย ไม่ มันมีฟิกอีกเหรอเนี่ยโอ้เมื่อกี้เราลำพลาดเฮ้ยเฮ้ยแล้วยังไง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 แล้วลำเต็มสูบแล้วยังไม่ได้คิวอีกเหรอปะโถเอ้ย อืมอืมอืมอุตส่าห์ลำเต็มสูบนะท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอเลเตอร์เดี๋ยว ฟิกเทพนี่หว่า โอเคงั้นเราได้ป้อมล่างเราได้ป้อมล่าง โอเค สวยสวย ถือว่าทำดีนะฮะทำดี เวลาปาดอกนี่ท่านผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ายืนนิ่งๆแล้วปาดอกจะแม่นนะฮะ ตามนั้นเราจะออกเกาะสะท้อนนั่นเองนะครับผมเอาไว้ trade ผมจะออกเกาะสะท้อนแล้วก็ค่อยออก damage มันเป็นเซต item ที่แบบถ้าเราออก damage มาเลยเราจะบางไปไงเออเราออกเกาะสะท้อนก่อนดีกว่า เราจะอยากลำนานๆไงชิบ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  อ้าวยังเหลือเลือดอยู่เนี่ย เดี๋ยวข้างบน ได้แหละ ได้ไหมเนี่ย ได้เถอะ ได้เถอะเอาบินบินเอาแล้วยังไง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 ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนโดนล็อกขาแล้วจะ นี่นี่นี่ ไม่เอาดีกว่า เข้ากลางดีกว่าขอปะแป้งหน่อยนะจ๊ะเขาว่ากันยังไง เกี่ยวอะไรกับขอปะแป้งอะ โอเค เรื่อยๆก็เรื่อยๆแล้วก็ฟาร์มล่างไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราได้เกาะสะท้อนเนี่ยเราจะแบบว่า ยืนได้นานนะฮะลำได้แบบรัวๆนะฮะอ่า ลำได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดไม่ใช่ ชิบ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  โอเคครับ ค่อยๆเคลียร์คลิปเอ้าตัวมันโยกเห็นไหมถ้าตัวมันโยกแล้วจะปาดอกไม่โดน เฮ้ย บูบูบู เฮ้ยจับอันนี้อันนี้อ่ายังไงแล้ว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 ยังไง นี่ไง นี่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 อ้าว ทำโหดอย่างนั้นเหรออ้าวเดี๋ยวมันล็อกขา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 เกาะคีปปะไม่ได้ จะใช้สูตรเกาะคีปซะหน่อยโอ้โหจบแล้ว ไม่ได้วะไม่ได้วะนี่ไงขอคีปตัวเล็กแล้วกัน เมื่อกี้ทำไมมันพุ่งไปแล้วแต่ทำไมมันไม่นี่วะ ขอป้อมแล้วกันเนาะ โอเคได้ป้อมแล้ว โอเค ถือว่าสวยสวยอ่าอ่าอ่าจะเอาเหรอจะเอา ไปละแอบแอบครับแอบแอบ มันจะมาไหมถ้ามันมามันโดน มันมาครับท่านผู้ชมมันมาครับท่านผู้ชม
Cause I'm not shy.
Not shy, not me.
เออแล้วยังไงต่อยังไง ยังไงอาวันเดอร์ยังวันเดอร์ยังไงแล้วยังไงมันยังไงกิลเดอร์มึงล็อกอีกเหรอกิลเดอร์อ่า พันิกแม่งเออเออยังไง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  กิลเดอร์มันล็อกก็เสียจังหวะลำหมดอ้าวนำมายงมายิงมายงมายิง โอเคเป็นไงกับสะท้อนของผมนะแต่ว่าต้องออกโซลิเวอร์ถ้าออกขวานมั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 นไม่ค่อยโหดนะ ผมลองออกขวานมาแล้วแต่ออกขวานแต่ออก damage ล้วนอ่ะเออผมเคยแล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยโหดอ่ะต้องออกดาบฟาร์ม ถ้าดาบฟาร์มมันจะโหดกว่าแล้วค่อยไปออกของแท้งเอานะฮะผมว่าอย่างนี้นะ ผมว่าอย่างนี้น่าจะ work กว่านะเพราะว่าดาบฟาร์มมันได้มันได้ลด cooldown มันได้ stack แบบ คือมันได้ damage ที่เยอะอยู่พอสมควรอะนะอืม ประมาณนั้น โอเค ถ้าเราเอาขวานมามันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเออผมว่าอย่างนี้นะ ประเด็นคือมันได้ลด cooldown ได้แหละ มาณจังหวะนี้เหมือนจะมี fight หรือเปล่าอย่าเพิ่ง fight นะขอกองก่อน โอเค ผมลำพิ้วไม่พิ้วท่านผู้ชมก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนั่นเองนะคือผมก็ว่าผมก็ไม่ค่อยพิ้วนะ <laughs> ก็ลำพอที่ลำได้ และยังไงจังหวะนี้น่าจะมีนัวเนียหรือเปล่าน่าจะมีนัวเนียหรือ เปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าโอ้โหมันมันขัดขัดความสุขเออตายไปขัดความสุขเหรอ แล้วยังไงจับแล้วล็อกแล้ว
불 타오르네.
นี่ไงนี่ไงตีธรรมดาละกันไม่ขาดความสุขจังวะ กิลเดอร์เนี่ยโอ้ยแต่ก็ตายไปโดนบัฟมังกรเรานะครับเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เออเออไม่ตังค์เราหกพันเลยเหรอ จริงๆป่ามันก็ไปเล่นได้นะ Florentino แต่ว่ามัน เขาเรียกมันยังไงมันมีตัวอื่นที่มันดีกว่า คือ Florentino ถ้าเอามายืนเลนเราจะเป็นโหดกว่าเออเคยเข้าใจปะ อืม โอเคครับผมคือ Florentino มันเป็นตัวที่แบบ ไม่ใช่ตัวที่แบบเดิน gank เหมือนป่าถ้าป่ามันต้องทำอะไรเร็วต้องไปดัน wave ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยไงแต่ว่า Florentino ไม่ใช่ไง Florentino แค่หนึ่งหนึ่ง fight เก่งเฉยๆหนึ่งหนึ่งเก่งอะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วจังหวะนี้เราต้องปิดหลังแล้วแล้วยังไงแล้วไงโอ้เทลแม่งไปเลยอะกิลเดอร์ก็ได้ว่าจังหวะนี้ไงมึงอย่ามาขัด ขัดความสุขจังละ เออขัดความ เออมันขัดจังเลย ขัดเหรอผมว่าน่าจะได้จบบ้านแล้วจังหวะนี้ แบบรวดเร็วแล้วว่องไว เกาะคีไปแล้วกันไม่ได้วะ อืมจะเกาะคีไปปลานี่ซะหน่อย อะไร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  อะไร อะไรอะไรเพื่อนจะจบบ้านเหรอโอ้โหจบแล้ว โหยังไม่อยากจบเลยน่าจะจบแล้วแหละ อืมเรียบร้อยสิบเอ็ดดาวนะฮะตัวนี้เป็นตัวรองเอ้ยได้มาสองดาวว่ะเอาเรื่องนะฮะ เป็นไงก็เป็นเรื่องเคลียร์อยู่แล้วโอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย